สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ บ้านนี้ก็ถือว่าอยู่มานานแล้วนะครับก็ถือว่า น้ำใจดีนะครับพี่ๆท่านใดที่เนาะอยาก ลองเข้าไปสัมผัสก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้มาสองรอบหลุดไปสองรอบอีกแล้วนะครับเนาะรู้สึกว่าฮานอยพิเศษเนี่ยมาดีมากๆนะครับพี่สี่ห้าวันแล้วเนาะ นะครับมาดีเกือบทุกวันเลยนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจผมให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกห้าสี่ศูนย์สองห้า นะครับในรอบนี้ อืมมาเป็น เสียดายสามตัวถ้าเกิดผมให้ห้า ห้า อันนี้ห้าสี่ศูนย์เนาะก็ไม่สี่ศูนย์สามเนาะผมให้เนาะถ้าเกิดผมให้สี่ศูนย์ห้าเนี่ย แตกสามตัวนะครับพี่ไม่รู้ว่าใครจับไปใส่บ้างหรือเปล่าเนาะ สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้าเงี้ยได้เฮเลยนะครับ ก็ในรอบนี้ใครเอาตัวเด่นนะครับไปวิ่งหรือไปรูดหรือประกบคู่นะครับก็เข้าไปเต็มๆเนาะสี่ศูนย์นะครับ ในรอบนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับฮานอยเฉพาะกิจ อาจจะเป็นบางพื้นที่ที่เปิดรับนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจให้หนึ่งกับห้าผลที่ออกหกสามหนึ่งสองห้า ใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสอง สองห้านะครับ ส่วนสามหนึ่งไม่มีนะครับเน้นหนึ่งสี่ออกสามหนึ่งเนาะใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามหนึ่ง นะครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่ มีโชคด้วยนะครับ ส่วนฮานอยปกติกับ วี ไอ พี เดินไม่ดีเลยนะครับพี่ที่ผมพูดไว้ในคลิปเนาะเมื่อวานนี้ผมก็พูดว่าในรอบปกติเนี่ยเดินไม่ดีเลยนะครับวันนี้ ทั้งๆที่แปดเนาะทั้งๆที่แปดจะอยู่ท้ายนะครับไปอยู่หน้าซะงั้นนะครับผม ก็ผมให้เด่นสามเด่นแปดเนาะรูดแปดผลที่ออกแปดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งรอบนี้หลุดไปนะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับให้เก้ากับห้าผลที่ออกหกสองหก หกหนึ่งนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมาสองรอบหลุดไปสองรอบก็ต้องขอโทษ ขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชม ก่อนไปรับชมนะครับขอฝาก กลุ่มอีกทีหนึ่งเนาะขอฝากกลุ่มอีกทีหนึ่งท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับไปที่นะครับไปที่ในหน้า YouTube เป็นช่องชุมชนนะครับ ก็กดเข้าไปเลยตรงช่องชุมชนก็จะเจอที่ผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้นะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับผมเนาะ สำหรับสมาชิกในกลุ่มตอนนี้ก็ ประมาณเกือบสี่สิบท่านแล้วนะครับสำหรับกลุ่มใหม่นะครับกลุ่มเก่านั้นมีประมาณสามร้อยกว่าท่านนะครับอันนี้คือผมพอแค่นี้เนาะนะครับสำหรับกลุ่มนั้นผมขอขอปิดรับขอมีแค่นั้นแต่ถ้าเกิดใครอยากเข้ากลุ่มเนี่ยคือเป็นเข้ากลุ่มใหม่นะครับแต่ว่าแนวทางหรือว่าเป็นบ้านเสี่ยงโชคก็คือบ้านเดียวกันนะครับผมเนาะ สำหรับนะครับพี่ๆฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจ ให้เด่นนะครับผมให้เด่นไปที่เลข ห้า เลขเก้านะครับ รูดไปที่ ห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่นะครับสามตัวผมให้ไปที่เก้าห้าสี่ นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนี้ได้เลข ศูนย์นะครับพี่ๆเด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะครับสามตัวให้ไปที่เจ็ด ศูนย์ สองนะครับผม นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอได้เลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษนะครับผม ส่วน อีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอย เป็นฮานอยปกติเนาะนะครับ ฮานอยปกติผมได้เลขพี่น้องนะครับผมก็คือ สี่ นะครับ แล้วก็ห้า สายรูด ให้ไปที่ห้านะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง อืมแต่เขียนสี่สาม สี่สามนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สามตัวให้ไปที่ห้าสี่สามนะครับเป็นเลขเรียงนะครับ ก็ประมาณนี้ฮานอยปกติ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี ได้เลข ห้า แล้วก็เลขหนึ่ง ตัวเน้นนะครับก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสองนะครับผม หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะครับ ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้านะครับ สามตัวให้ไปที่ห้าหนึ่ง สองนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ